ความรักเป็นสิ่งที่ใครหลายคนเฝ้าตามหาทั้งชีวิต บางคนพบเร็วแต่ก็จากเร็ว บางคนรอจนลมหายใจสุดท้าย ก็ยังไม่เจอใครสักคนที่เข้าใจ หลายคนตั้งคำถามว่า ทำไมรักจึงไม่เหมือนในนิยาย ทำไมเจอกันแล้วต้องจาก ทำไมรักถึงเจ็บ ทำไมต้องเหนื่อยขนาดนี้ ถ้าความรักคือของขวัญจากสวรรค์จริง ทำไมพระพุทธเจ้าจึงสอนให้วาง ไม่ใช่ให้ยึด วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง รักแท้ในมุมมองของพระพุทธศาสนา และไขความลับของธรรมว่า คู่บุญบารมี ที่ไม่ได้เกิดจากพรหมลิขิตบนฟ้า แต่เกิดจากเหตุแห่งกรรม และบุญที่เราสร้างร่วมกันมานับภพนับชาติ ลองนึกภาพดูนะ บนโลกกลมๆใบนี้มีผู้คนนับพันล้าน แต่เหตุใดจึงมีบางคนที่แค่สบตา เรากลับรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานาน ทำไมบางคนแค่เดินผ่าน หัวใจก็เต้นแรงอย่างไม่มีเหตุผล และบางครั้งความผูกพันนั้นลึกเสียจนแม้เวลาผ่านไปหลายปี ก็ยังลืมไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สิ่งที่คนเราเจอกันไม่ใช่เพราะบังเอิญ ทุกสิ่งเกิดจากเหตุและปัจจัย ความรักก็เช่นกัน มันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่คือผลของบุญและกรรม ในทางธรรมะ คู่บุญบารมีไม่ได้หมายถึงคนที่ทำให้เราหัวเราะทุกวัน แต่คือคนที่ทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น คือคนที่เข้ามาทดสอบศีล ทดสอบสติ และทดสอบความเมตตาของเรา พระอาจารย์ท่านหนึ่งเคยพูดไว้ว่า คู่แท้ไม่ใช่คนที่มาทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น แต่คือคนที่ทำให้เราตื่นขึ้นคำว่าตื่นในที่นี้หมายถึงการรู้แจ้งในใจ ไม่ใช่ตื่นเพราะความสุขชั่วคราว แต่ตื่นเพราะเห็นสัจธรรมของชีวิต ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การได้ครอบครอง แต่คือการอยากให้เขาพ้นทุกข์ แม้เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน เมื่อพูดถึงคู่บุญบารมี พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสูตรหลายแห่ง ว่าคนสองคนจะมาเจอกัน ต้องมีเหตุร่วมกันในอดีต อาจเคยทำบุญร่วมกัน เคยเป็นครอบครัว เคยอธิษฐานขอพบกันในภายหน้า แต่สิ่งสำคัญคือ ทั้งคู่ต้องมีจิตตรงกัน คือพร้อมจะช่วยกันสร้างบุญ ไม่ใช่สร้างกรรม หลายคนเข้าใจผิดว่า คู่แท้คือคนที่เข้ากันได้ทุกอย่าง แต่ความจริง คู่บุญบารมีมักจะไม่ราบรื่นในตอนแรก เพราะพวกเขามีกรรมเก่าร่วมกัน ต้องกลับมาชดใช้และเรียนรู้ต่อกัน บางคู่รักกันแต่ต้องจาก บางคู่จากกันแต่ยังผูกพัน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบทเรียนของจิตวิญญาณที่ยังไม่จบสมบูรณ์ ในพระธรรมมีอยู่3 สัญญาณที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์นั้นมีรากมาจากบุญร่วมกัน 1. ความรู้สึกคุ้นเคยลึกๆตั้งแต่แรกเจอ ไม่ใช่ความหลง แต่คือการที่จิตจำได้ เหมือนเจอเพื่อนเก่าที่เคยร่วมสร้างบุญกันมา แม้ต้องพูดอะไรมาก ก็เข้าใจกันในใจ 2. การผลักดันให้เติบโต คู่บุญบารมีมักไม่ปล่อยให้อีกฝ่ายจมอยู่กับความทุกข์ จะผลักให้เราเรียนรู้ แม้บางครั้งจะเจ็บปวด เขาอาจสะท้อนข้อเสียของเราอย่างตรงไปตรงมา และทำให้เราเห็นตัวตนแท้จริงของเราเอง 3. การมีจิตเมตตาต่อกันแม้ในวันที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ตาม ไม่แช่ง ไม่โกรธ ไม่อยากลืม แต่รู้สึกขอบคุณ เพราะรู้ว่าทุกสิ่งที่ผ่านมามีค่า ทุกน้ำตาที่เคยไหล ล้วนเป็นครูของจิต ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าเล่าเรื่องพระอานนท์กับพระพิมพา ทั้งสองเคยเป็นคู่กันในอดีต เคยตั้งจิตอธิษฐานร่วมกัน แต่ในชาติต่อมา หนทางธรรมแยกพวกเขาไปคนละทาง พระอานนท์บวช ส่วนพระพิมพาออกบวชเป็นภิกษุณี แม้ไม่ได้ครองคู่ แต่จิตของทั้งสองยังเปี่ยมด้วยเมตตาและกตัญญูต่อกัน นี่แหละคือความรักแท้ในทางพุทธะ ความรักที่ไม่ผูก แต่ปล่อย เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะเริ่มมองความรักในมุมใหม่ว่า แท้จริงแล้ว ความรักไม่ใช่เรื่องของการได้มา แต่คือการให้อย่างบริสุทธิ์ หลายคนพยายามตามหาคนที่เข้าใจ แต่ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักเข้าใจตัวเองก่อน เพราะเมื่อเรามีเมตตาในใจ คนที่มีพลังเดียวกันจะถูกดึงดูดเข้ามาเอง ลองคิดภาพตอนที่เราอยู่กับใครบางคนแล้วใจสงบ เขาไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ ไม่ต้องทำอะไรพิเศษ แค่มีเขาอยู่ เราก็เหมือนกลับบ้าน ความรู้สึกนั้นแหละคือพลังแห่งบุญที่เคยร่วมสร้างกันมา แต่ถ้าความสัมพันธ์ใดเต็มไปด้วยการทำร้าย ใส่อารมณ์ กักขังกันด้วยคำว่ารัก นั่นไม่ใช่คู่บุญ แต่คือคู่กรรมที่กลับมาเตือนให้เราเรียนรู้บทเรียนบางอย่าง คู่บุญไม่ทำให้เราหลง แต่จะทำให้เรารู้ คู่กรรมไม่ทำให้เราตื่น แต่จะทำให้เราทุกข์จนต้องหาทางพ้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่า ผู้มีปัญญาย่อมไม่หลงในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส แต่เห็นความไม่เที่ยงในทุกสิ่ง แล้ววางใจอย่างเป็นกลาง ดังนั้น ถ้าเราเจอคนที่ทำให้ใจเราเรียนรู้ที่จะวางได้ เขาคนนั้นแหละ คือ ครูในคราบของผู้ชีวิต ความรักในพุทธศาสนาไม่ได้ห้าม แต่สอนให้รักด้วยปัญญา ไม่ใช่รักด้วยตัณหา รักด้วยปัญญาคือรักที่เข้าใจว่า ทุกสิ่งต้องเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย วันนี้อยู่ได้ พรุ่งนี้อาจต้องจาก แต่ตราบใดที่ยังมีเมตตาในใจ ความรักนั้นไม่สูญเปล่าเลย ในตอนต่อไป เราจะพูดถึงเรื่องจริงของคู่บุญ เรื่องของคนสองคนที่เจอกันเพราะแรงอธิษฐานในอดีต แต่ต้องผ่านการทดสอบทางใจจนเข้าใจว่า รักแท้ไม่ใช่การอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่คือการอยู่ในใจโดยไม่ต้องครอบครอง
ในวัดป่ากลางหุบเขาเงียบสงัดแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อริน เธอเป็นคนเมืองใหญ่ ทำงานเก่ง มีหน้าที่การงานมั่นคง แต่หัวใจกลับว่างเปล่ามาหลายปี เธอเคยผ่านความรักมาหลายครั้ง แต่จบลงด้วยความเสียใจทุกครั้ง จนเริ่มเชื่อว่า บางทีฉันอาจไม่มีคู่แท้ในโลกนี้ เธอหนีจากความวุ่นวายของกรุงเทพ เดินทางมาปฏิบัติธรรมตามคำชวนของเพื่อนเก่า เพื่อหวังจะได้พักใจจากสิ่งที่ทำให้เจ็บมานาน วันแรกที่มาถึงวัด รินรู้สึกว่าทุกอย่างดูแปลกตา กลิ่นหอมของดินชื้น เสียงนกร้อง เสียงลมพัดผ่านต้นไผ่ เธอสูดหายใจเข้าลึกๆ เหมือนได้หายใจเป็นครั้งแรก หลังจากที่เหนื่อยมานาน พระอาจารย์ที่ดูแลการปฏิบัติธรรมชื่อหลวงพ่ออุทัย ท่านพูดกับผู้ปฏิบัติทุกคนว่า ที่นี่เราไม่ได้มาหาใคร แต่มาดูใจตัวเอง คำพูดนั้นเหมือนมีดบางๆที่เฉือนลงกลางใจริน เธอนั่งนิ่ง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เพราะในใจลึกๆ เธอรู้ว่าที่ผ่านมา เธอใช้ชีวิตเพื่อตามหาคนอื่น แต่ไม่เคยหันกลับมาหาตัวเองเลย คืนแรกของการภาวนา เธอนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพ ความเงียบทำให้เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจนขึ้น ภาพความรักเก่าผุดขึ้นมาเหมือนเงา เธอเห็นตัวเองในวันที่ทะเลาะกับคนรัก เห็นวันที่ร้องไห้หน้าห้องน้ำ เห็นวันที่พูดคำลาอย่างเย็นชา ทั้งหมดมันวนเวียนอยู่ในใจ เธอถามตัวเองว่า เราผิดตรงไหน ทำไมรักถึงไม่ยืนยาว เสียงของหลวงพ่อดังขึ้นในใจเธอ โยม ความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ว่า ใครจะอยู่กับเรานานแค่ไหน แต่อยู่ที่เรามีเมตตาต่อเขาแค่ไหน ในวันที่เขาไม่อยู่แล้ว หลังจากนั้นรินเริ่มตั้งใจภาวนาอย่างจริงจัง ทุกวันเธอตื่นตั้งแต่ตี 4เดินจงกรมใต้แสงจันทร์ เธอเริ่มเห็นความคิดของตัวเองอย่างชัดเจนขึ้น เห็นว่าความรักที่ผ่านมาไม่ได้พังเพราะคนอื่นเสมอไป แต่มันพังเพราะความคาดหวัง ความกลัว และความยึดติดของเธอเอง เมื่อใดที่เธอรักเพื่อให้ตัวเองมีความสุข ความรักนั้นก็เริ่มกลายเป็นทุกข์ทันที ในวันที่3ของการอยู่ที่วัด มีชายคนหนึ่งมาปฏิบัติธรรมเพิ่ม เขาชื่อก้องภพ เขาเป็นคนเงียบๆ สุภาพ และมักช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่ต้องมีใครบอก รินไม่ได้สนใจในตอนแรก เพราะตั้งใจจะปลีกวิเวก แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอกลับรู้สึกแปลก ทุกครั้งที่เขาเดินผ่าน ใจเธอกลับนิ่งขึ้น เหมือนมีแรงบางอย่างคอยปรับสมดุลให้หัวใจที่สั่นไหวของเธอสงบลง เธอไม่ได้รู้สึกหลงไหล แต่รู้สึกคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก เย็นวันหนึ่งทั้งคู่ได้อยู่ช่วยกันเก็บใบไม้หน้าศาลา เธอถามเขาว่า คุณมาที่นี่เพราะอะไรคะ ก้องภพยิ้มบางๆแล้วตอบว่า ผมมาหาคำตอบเรื่องความรักครับ ผมเคยเสียคนที่ผมรักที่สุดไป เพราะผมยึดมากเกินไป เสียงของเขาอ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยเศร้า ผมพยายามเข้าใจว่าทำไมคนที่รักกันมากต้องจากกัน จนวันหนึ่งผมได้อ่านคำสอนของหลวงปู่มั่นว่า คู่แท้จะเจอกันได้เพราะบุญที่เคยร่วมสร้าง แต่จะอยู่ด้วยกันนานไม่ขึ้นอยู่กับกรรมที่ยังเหลืออยู่ เขาพูดพลางมองท้องฟ้ายามเย็น เงียบไปสักพักก่อนพูดต่อ ผมเลยอยากสร้างบุญกับใจตัวเองก่อน ก่อนจะไปสร้างกับใครอีก คืนนั้นรินกลับไปนั่งสมาธิอีกครั้ง เธอนึกถึงคำพูดของเขาแล้วหัวใจอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด เหมือนมีบางสิ่งในใจค่อยๆคลี่คลาย เธอเริ่มเข้าใจว่าความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การตามหาคนที่เติมเต็มเรา แต่คือการเติมเต็มภายในตนเอง แล้วแบ่งส่วนที่ล้นนั้นให้คนอื่น เธอเริ่มมองทุกสิ่งรอบตัวด้วยสายตาใหม่ ทุกคนล้วนมีความทุกข์ของตัวเอง และทุกคนที่เราเคยรักไม่ได้มาเพื่ออยู่กับเรา แต่เพื่อสอนใจเราให้รู้จักรักอย่างมีปัญญา 7 วันผ่านไปเธอกลายเป็นคนใหม่ เธอไม่ได้พูดคุยกับก้องภพบ่อย แต่ทุกครั้งที่สบตา เธอรู้สึกเหมือนเข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย ก่อนกลับจากวัดทั้งคู่ได้มีโอกาสกราบลาหลวงพ่อพร้อมกัน หลวงพ่อพูดว่า ถ้าสองคนเจอกันด้วยบุญ บุญจะพาให้เจอกันอีกแน่นอน แต่ถ้าเจอกันด้วยกรรม ขอให้จบด้วยการให้อภัย รินมองหน้าก้องภพ ทั้งคู่ยิ้ม แล้วก้มกราบพร้อมกันโดยไม่มีคำพูดใด ๆ หลังจากวันนั้นพวกเขาแยกย้าย ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย หลายเดือนต่อมารินกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่หัวใจไม่เหมือนเดิม เธอเริ่มมองความรักอย่างไม่รีบร้อน ไม่คาดหวังว่าจะต้องมีใคร แต่กลับรู้สึกเต็มในใจ เธอช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้น ยิ้มให้คนแปลกหน้า และสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืนด้วยความสงบ ในคืนหนึ่งเธอฝันเห็นหลวงพ่อยืนยิ้มอยู่ตรงหน้า ท่านพูดเพียงว่า บุญจะพาให้โยมเจอในเวลาที่เหมาะสม อย่ารีบ รินตื่นขึ้นพร้อมน้ำตา แต่เป็นน้ำตาแห่งความสุข เพราะเธอรู้ว่าตอนนี้เธอเข้าใจคำว่า คู่บุญบารมี แล้วจริงๆ หลายปีผ่านไปเธอบังเอิญได้พบก้องภพอีกครั้งในงานบุญทอดกฐิน เขายังคงอบอุ่นและสงบเหมือนเดิม ทั้งคู่ทักทายกันด้วยรอยยิ้ม ไม่มีคำถามว่าหายไปไหน ไม่มีคำว่าคิดถึง แต่มีสายตาแห่งความเข้าใจ เหมือนจิตของทั้งคู่รู้ว่า ทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่เหมาะสม พวกเขานั่งฟังพระเทศน์ด้วยกันในความสงบสุข และเมื่อเสียงพระจบลง เธอรู้ว่าไม่ว่าจะได้อยู่ด้วยกันหรือไม่ สิ่งนี้ก็คือรักแท้ที่ไม่ต้องครอบครอง เรื่องของรินและก้องภพอาจเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่สะท้อนให้เห็นว่า คู่แท้ในทางพุทธะไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะโชคชะตา แต่เพราะจิตที่มีเมตตาตรงกัน คนที่มีบุญสัมพันธ์กันจะมาพบกันเพื่อเกื้อกูลกัน ให้เดินไปบนเส้นทางธรรม ไม่ใช่เพื่อเติมเต็มความว่างภายนอก แต่เพื่อพาอีกฝ่ายเข้าใกล้ความว่างภายใน ในพระสูตรหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงเปรียบว่า ความรักเป็นเหมือนน้ำที่หล่อเลี้ยงจิต แต่ถ้ามากไปก็เป็นกระแสน้ำที่พัดเราหลงทาง ดังนั้นผู้มีปัญญาจะรักอย่างรู้ประมาณ จะให้โดยไม่หวังผล จะอยู่โดยไม่ยึดติด เพราะรู้ว่าทุกสิ่งต้องเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย พระอาจารย์อีกท่านหนึ่งเคยสอนว่า อย่าขอให้คู่ของเรารักเราตลอดไป แต่ขอให้เรามีเมตตาต่อกันจนกว่าชีวิตจะจบ ความรักที่มีเมตตาคือความรักที่พระพุทธเจ้าทรงชื่นชมที่สุด เพราะมันคือรักที่ปราศจากตัณหา และเต็มไปด้วยความเข้าใจในทุกข์ของกันและกัน บางครั้งคนที่เรารักที่สุดอาจไม่ได้มาอยู่กับเรา แต่เขามาเพื่อให้เรารู้ว่าเรารักเป็นหรือยัง บางครั้งคนที่จากไปก่อน อาจเป็นผู้ที่มาปลุกให้เราตื่นจากความหลง และบางครั้งความรักที่ดูเหมือนจะจบลง อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าใจธรรมะอย่างลึกซึ้งในชีวิตที่สุด เพราะในที่สุดความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือความรักที่ไม่ต้องได้อะไรตอบแทนเลย คืออยากให้เขาพ้นทุกข์ แม้เราเองจะต้องร้องไห้ เมื่อเรามองความรักด้วยใจแห่งปัญญา เราจะเห็นว่าทุกความสัมพันธ์บนโลกนี้คือเวทีแห่งการเรียนรู้ ไม่มีใครเกิดมาเพื่อทำให้เราเจ็บ แต่ทุกคนเกิดมาเพื่อให้เราได้รู้จักตัวเราเอง ลองหลับตา แล้วนึกถึงคนที่คุณเคยรัก เคยเกลียด หรือเคยทำให้คุณเจ็บ คุณจะรู้ว่าเบื้องหลังความรู้สึกทั้งหมดนั้น คือความผูกพัน และความผูกพันนั่นเองคือร่องรอยของบุญกรรมที่ยังไม่สิ้นสุด หากคืนนี้คุณยังคิดถึงใครบางคน อย่ารีบสวดขอให้เขากลับมา แต่จงอธิษฐานว่า ขอให้เขามีความสุข แม้ไม่อยู่กับเรา คำอธิษฐานนี้แหละคือการปล่อยวางที่งดงามที่สุด และคือสัญญาณว่าคุณเริ่มเข้าใจรักแท้แล้วจริงๆ เพราะรักแท้ไม่ต้องการครอบครอง แต่ต้องการให้เข้าใจ ไม่ต้องอยู่ด้วยกันแต่ยังอวยพรให้กัน ไม่ต้องบอกคำว่ารักทุกวัน แต่รู้สึกถึงมันได้แม้ในความเงียบ และในความเงียบนั้นเองคุณจะได้ยินเสียงของหัวใจตนเอง เสียงที่บอกว่าฉันให้อภัยแล้ว ฉันขอบคุณแล้ว และฉันพร้อมจะรักอีกครั้ง